กราบสบายดีสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพที่น่ารักทุกท่านที่เขามารับชมรับติรับชมรับด่าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ดีและคอมเมนต์สัวคอมเมนต์ปากบดีคอมเมนต์ปากเน่าคอมเมนต์คนดีๆก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อผู้ได้ปากเน่าปากเสียก็ขอภาวนาสาธุให้มันเน่าให้มันเปื่อยปากมันนะพี่น้องอืมมานี่ลูกหลานมานี่มานี่แม่จะจับอีหลาไปทำจมูกกันมานี่มานาน้อยโอ้ยบักอันนี้กูไม่ได้เอิ้นมึงมึงอย่ามาเออเอาบักแดงน้อยไปทำจมูกบอกเลยว่าไปเทศฟันบักแดงน้อยบ่มีฟันพี่น้องเออ
เอาไปใส่เขียวปลอมเหรอ
เออเอาแขวปลอม <laughs> บ่มีฟันแดงน้อยไม่มีฟันเอาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากถึงพวกที่มันมาเว้าให้ข่อยเด้อพี่น้องเด้อหนึ่งก็ขี้เลสองมาก็อ้วนดำสามมาก็หน้าตาอุบาทขี้เลขี้ห้ายอีผู้ห้ายอีเล่าตาขาวอีเล่าตาแตกแน่บ้างเอออีเล่าตกอัพบ้างเออทุกสิ่งทุกอย่างที่พูดมานั้นน่ะไม่ปฏิเสธก็ให้ฟังเด้อคนเฮาน่ะเด้อหน้าแบบข่อยนี่ถ้าสิไปเฮ็ดทำแต่ทำศัลยกรรมเนาะพี่น้องเพราะมีคนมาว่าให้ข่อยนะทำให้ตายก็ไม่สวยหรอกหนังหน้าอย่างมึงน่ะว้างสิแหละพี่น้องเอาเป็นว่าคนขี้เลกว่าข่อยนะพวกเขาบ่มีแขวบางคนนะคนบ่มีแขวหูดังกับบ่มีเออตากะเคกับมีเขาต้องไปเฮ็ดนะไปศัลยกรรมอยู่เกาหลีนะป้าดเจ้ากูก็ว่าจังซี่หมอนะเก่งเก่งแท้ๆปากเบี้ยวค่ะเฮ็ดให้ปากบ่เบี้ยวแขวเยินแขวเจิงเขาไปเฮ็ดกะ
แม่น
ปากก็บ่ได้เยินอืมขอแต่ว่ามีเงินอีหลาอันนังหน้าแบบแห้งเฮ็ดง่ายหนังหน้าแบบธรรมชาติแบบนี้
อืม
เออหนังหน้าแบบนี้หุ่นแบบนี้นะคะยิ่งก็ทำง่ายเลยค่ะไม่ต้องแต่งเติมอะไรมากมายขอแต่ลดหุ่นแล้วก็ทำจมูกทำให้หน้าใสขาวเคี้ยมไปฉีดฟิลลงฟิลเลอร์ไปเฮ็ดเพียงกะว่าไปถ้ามันคอยสรรหาอยากเฮ็ดทำศัลยกรรมเด้ออันนี้เด้ออย่ามาพูดเอามัมว่าหนังหน้าแบบข่อยในเฮ็ดให้ตายกับบ่สวยนะสวยข่อยปะข่อยฟันธงเลยว่าหมอคู่มือนี่เพิ่นเก่งขี้เลปานใดก็งามจะว่าบ่ไอ้ข้อ
เว้าซั่นแล้วพี่นางตัดหัวทิ่มซะเฮาซั่น
บ่มีอยู่คอมเมนต์เพิ่นว่าให้ข่อยอยู่
บ่
วางไหน
แบบแซลมอนน่ะต้องตัดหัวทิ้งอย่างเดียวว่าสั้น
อ้าวมีอีหลีติ
มีอีหลี
แม่ขนมลูกก็ให้เด็กน้อยกินบัดนี้
แบบแซลมอนน่ะไม่ต้องทำหรอกตัดหัวทิ้งอย่างเดียว
โอ้เพิ่นก็สิเว้าหยอกล่ะเนาะเฮาก็ตอบหยอกเลา
ถ้าคน ว่านี่ก็บ่ว่าดอกอันนี้ว่าหยอกว่าหัวกัน
ขี้มูกเล่นเลพี่น้องเอ้ย
ถ้าข่อยตัดหัวทิ้งข่อยก็บ่มีชีวิตลมหายใจเว้ากับพี่น้องพี่น้องเข้าใจบ่
เป็นหวัดเป็นหวัดเป็นไข้เนาะ
อืมถ้าสิว่าอันถ้าสิมาว่าว่าเออทำให้ตายก็ไม่สวยอันนี้กูเถียงกูเถียงเลยว่านางหน้าแบบกูทำไม่สวยนี่กูเถียงเลย
เช็ดขี้มูก
ขอแต่ว่ามีเงิน เออมีเงินเท่านั้นแหละสวยอืมอยากได้แบบได้ก็ได้หน้าตานะเอออยากได้หน้าแบบได้ดารานี่ให้มันเป็นหน้าเขาแบบนั้นเลยพี่น้องเอ้ยมีเงินบอเงินถึงบอการทำศัลยกรรมคุณต้องมีเงินสำรองไม่ใช่คุณจะมีเงินเท่าคุณไปทำถ้าเกิดมันเน่ามามันเละมาเนี่ยคุณจะมีเงินสมมีเงินแปลงบอเออมันต้องสำรองไว้เด้เงินนะการทำศัลยกรรมนี่สมมติว่าข่อยไปเฮ็ดซาหูดังนี่อ่ะข่อยมีเงินอยู่หมื่นหนึ่งข่อยไปเฮ็ดหูดังหมื่นหนึ่งพอเกิดมันเน่ามาบัดนี้มันมันเป็นน้ำนองมันไหลออกบัดนี้เบิดเงินละบัดนี้แม่มึงบัดนี้ค่ากูเก่าได้บัดนี้เด้จะเอาเงินใส่ไปถอดไปเอาออกบัดนี้
อืม คนที่เพิ่นเฮ็ดคือเพิ่นพร้อมเนาะ
คนที่ทำจมูกก็คือต้องมีเงินเตรียมรักษาตัวด้วยไม่ใช่ว่าจะทำครั้งเดียวจบ บางเถื่อเห็ดมาโอ้ยมันใหญ่โพดโอ้ยมันน้อยโพดโอ้ยมันบ่เข้ารูปเข้าร่างต้องไปถอดออกอีกได้บัดนี้
จักเลี้ยวเขาบ่รู้จักนำนี่
อืม
แม่น
มันยากปานนั้นติแม่
เอ้า ก็ เอฟ ซี คอยฮะดิ
เพิ่นบอกเนี่ย
เราไปเห็ดมาแล้วก็ทรมานแล้วก็ไปถอดออกไปเห็ดใหม่อีกแล้วหันเบิดเงินเป็นแสนสองแสนเลย
อื
จังสีงามจังสีเข้ารูปเข้ารอยอันนี้มันก็แล้วแต่บางคนบางคนที่เขาเห็ดเทือเดียวเลยก็ได้เขาเห็ดเทือเดียวเลยเขาก็งามเลยก็มีพอพื้นทำศัลยกรรมอันนี้สิว่าให้ฟังแต่ว่าหนังหน้าแบบแซลมอนนี่แซลมอนบ่มีความคิดที่อยากจะทำศัลยกรรมแซลมอนบ่ได้ว่าผู้ใหญ่อยากเฮ็ดงามเฮ็ดไปพี่น้องสวยไปผู้หญิงอย่าหยุดสวยแต่ข่อยนี่สิหยุดสวยแล้วเพราะข่อยเฒ่าแล้วข่อยบ่อยากแข่งกับเด็กน้อยอายุสิบแปด
ม แล้วแต่
สิบเก้าแข่งแนวใดก็สู้เขาบ่ได้ข่อยนั่นเด้อข่อยคิดว่าตอนนี้บอกข่อยมีเวลา
แม่น แม่นความเรา
นี่
อืม
เวลาของข่อย
เฮ้ยไปสวยเนี่ย
เวลาที่อันเหลือของข่อยตอนนี้ข่อยเคิงคนแล้วเออข่อยเคิงคนแล้วเวลาอันเหลือของข่อยคือข่อยต้องเก็บไปให้คนคนนี้นี่มันใหญ่มากแม่ผู้ดังข่อยฮักข่อยอยากไปทำเอามึงไปละแม่เอาให้เงิน
เออ
แม่ข้างข่อยเอาไปลูกล่ะไปจนได้จะงามข่อยไม่ได้บังคับลูกข่อยอีกเพราะว่าข่อยนี่สิเป็นคนแบบว่าผู้ใดสวยผู้ใดงามข่อยดีใจนำแต่อย่ามาเปรียบเทียบกับข่อย
อืมแล้วแต่เขาเนาะ
เออคือนางอ้นเฮ็ดจมูกต้องมาเปรียบเทียบกับข่อยว่าเอ้ยอันไม่เหมือนอีคางคกอย่างนั้นอย่างนี้เดี๋ยวมันก็อิจฉาน้องมันกูบอกอิจฉาไปทั้งสิ้นคนในโลกใบนี้หันกูสิบอกไว้ให้เลยเด้ออยากงามงามไปเลยผู้ใดทนเจ็บแต่เหตุไป
แทนที่สิให้น้องเอื้อยเขารักกันบ่เว้าบ่เว้าให้เขาแบบนั้นเนาะ
เออ อย่ามาว่ากูสิไปอิจฉาน้องกูกูแห้งกับใครมันงามผัวจะได้หลงผัวจะได้รักจะได้ไม่ต้องเลิกกันอีกกูว่านะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าเออนะคะแต่กูนะความคิดของกูบอกคือคนอื่นกูสิบอกไว้เด้อกูมีเงินกูเก็บไว้ให้ลูกกูเออถามว่ากูอยากไปเสียเงินแบบแบบนั้นบ่ถามว่าไร้สาระบ่สำหรับคนเฮาบ่มักสำหรับข่อยบ่มักนี่ข่อยเสียดายเงินถ้าเป็นข่อยอันนี้ข่อยเป็นคนที่บ่แม่นคนแต่งโตข่อยมันเป็นคนที่แบบว่าข่อยต้องสิมาแต่งโตแบบต้องไปเฮ็ดสวยต้องไปเฮ็ดงามมันคนความคิดคนมันบ่ได้คือกัน
อืม อืม ได้
ถึงสิเป็นเอื้อยกับน้องกันก็ตามพี่น้องค่ะ
ได้อันหนึ่งเขาก็ได้ผัวได้เมียแล้วนี่ล่ะเราจักเฮ็ดให้ไผเบิ่ง
เออ บางคนอาจจะบางนิสัยเอื้อยกับนิสัยน้องแต่งกันอันต่างแตกต่างกันปันว้ายพี่กับน้องอย่างนิสัยมันคือกันมันก็บ่ได้แล้วเนาะคนเรา
อือแต่ข้อยกับอาวข้อยังบ่คือกันน้องกับอ้ายกัน
เออ ตอนนี้คือข่อยมีเวลาเก็บเงิน
อ่าวข้อเจ้าชู้อ้ายบ่ได้เจ้าชู้เด้
เก็บเงิน
เออ
คอยเจ้าช่วยใส่
เลี้ยงลูกข่อย
<laughs> มีสอดมาอีกพี่น้องมีสอด
อืม ถามว่าข่อยสะออนบอกคนที่เขาหลักสวยหลักงามข่อยสะออนเขาแต่ข่อยกับเพิ่นข่อยเบิ่งแล้วถามว่าข่อยนี่ ทั้งหมดก็คือซุมเจ้าว่าเฮ็ดให้ตายก็บ่งามดอกโอ้ยเอามาให้กูเบิ่งดูเงินจักห้าล้านบาทกูจะเบ็ดในซูเบิ่ง
โอ้งามอีหลีเด้
อ่า
เงินสามารถซื้อความงามได้เด้อ
เอามาแม่ห้าล้านบาทคนมันกับความคิดบ่คือกันเนาะ พี่กับน้องใช่ไหมนิสัยคือกันมันก็เป็นประมาณคือนางอ้นแล้วมักสวยมักงามแต่ข่อยว่าฮุข่อยบ่เอา เออ ข่อยบ่เอาข่อยขอข่อยนะขอแต่ว่าข่อยนะพร้อมลงแค่ชีวิตข่อยนี่ข่อยอยากพร้อมอย่างเดียวตอนนี้ข่อยคือบ่อยากเฮ็ดหยังในชีวิต เออถ้าข่อยพร้อมได้คืออันไม่มีไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐสำหรับข่อยเด้อนี่เด้อ
อืม
เออ ไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ
ใช่แล้ว
เออแต่คันสิไปเฮ็ดมันทรมานนะโอ้เจ็บหน้าเจ็บตานะ ข่อยก็ปู้ข่อยก็ยอมใจผู้เพิ่นเฮ็ด เขาถือว่าใจเด็ดอีหลี ข่อยบ่เอานำพี่น้องค่ะคนเฮามักบ่คือกันแล้วอย่าสิไปว่าข่อยอิจฉาน้องเด้อขอร้องละ
อืม
อย่าว่าข่อยอิจฉาถ้าข่อยอิจฉานะข่อยไปแตะเหิง
อืม
<laughs> ทำข่อยสิเฮ็ดนะพ่อใหญ่เพชรจะไปหาเงินใหม่ข่อยข่อยสิไปเฮ็ด
อืม เออ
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 บ่ได้ยากว่าซั่นถ้าข่อยอยากเฮ็ดศัลยกรรมนะ
โอ้ยพี่น้องพี่น้องฟังเบาเห็ดเด้อ ขอแต่เพิ่นอยากเฮ็ดสิตัดขาออกมาสู่ขาเขาก็เฮ็ดพี่น้องเอ้ย
มีพี่น้องว่าตัดหัวทิ่มด้วยแบบแซลมอนนะชูก็จะเว้าโพดโพหลาย
เขาบ่ได้ย้าน อืม <laughs> เออ
หัวกูก็มีชีวิตกูตัดออกกูก็บ่มีชีวิตแล้วเนาะ
อืม
เออมาสร้างว่าแท้
ข่อยบ่ห้ามเด้คันน้องมนต์อยากเสริม
กูก็บ่ได้ขี้ไล่ขี้เลปานนั้นดอกกูขี้ไล่กูสิได้ผัวเพราะว่าสว่างซั่น
อืมคันแม่นน้องมนต์แล้วอยากเฮ็ดจมูก
เออ
บ่าวเวก็สิเก็บเงินให้เฮ็ดพี่น้องคันว่าแต่เพิ่นมัก
ถ้าเราว่ากูจะแต่งโตเนาะแต่แต่อารมณ์ข่อยมันบ่แม่นคนสิไปแต่งโตข่อยบ่จำเป็นต้องข่อยสิไปซักตาหรือซักคิ้ว เออซักปากบางคนก็แบบอืมก็คนมันไม่อยากสวยก็อยู่แบบนี้แหละก็อยู่แบบนี้แล้วคนได้ผัวอะไรให้อยู่แบบใดซะ
เออ
บ่แม่นสิไปเสริมนมเสริมหน้าเสริมตาเฮ็ดอวดผู้ชาย คนมีลูกมีผัวก็ต้องอยู่แบบลูกผัว สิว่าจังใดซะนี่แหละพี่น้องเฮ็ดหยังก็อย่าเปรียบเทียบใส่กันเถอะคืออันเท่ากาหน้ามันก็มาเปรียบใส่บ่าวเพชรคนเฮามันที่มาเปรียบเทียบใส่กันบ่ได้ดอกคนเฮามันเก่งบ่คือกันกาหน้าเราเก่งเฮ็ดงานก่อสร้างเรา
แม่น แม่น น้อง เออ
เราก็มีอาชีพติดโตเราเราไปใส่เราก็บ่ตาย
เฮาก็ดีใจนำ
เราก็ดีใจไอ้เพชรเรามีอันเรามีหน้าที่เฮ็ดคลิปเป้าเป็นปากเป็นก็คือหน้าที่ของเราพี่น้อง
อืม
เออแล้วก็ได้ของส่วนของเราได้ คนเฮามันเก่งบ่คือกัน เออบ่าวเพชรเราเก่งปากเป็นในพี่น้องเราเว้าเป็นปากเป็นโดยเฉพาะด่าข่อยแห้งคัก แต่ละมื้อนี่
<laughs>
เออส่วนนางอ้นเรามักทำศัลยกรรมความสวยความงามแม่เรามีเงินบ่มีเงินก็ห่วยแม่มันขอดแม่นเบิดแล้วคนมันมัก
เออ คนคนมันมักเออคนมันมักจั่งใดพี่น้อง
อืมคนมันมักถามว่าข่อยมักบ่เห็นคนอื่นเฮ็ดงามนี่ย่องเขาแต่ว่าใจบ่กล้า
เออ เออ อืม
ใจบ่กล้าเลยแหละเอาตรงๆเลยคือไม่กล้าทำเลยเพราะว่าข่อยมันเป็นคนคนเฮ็ดหยังข่อยมันคนว่องไวข่อยมันคนซุ่มซ่ามข่อยอยากนอนหัวตุ่มลงข่อยก็นอนสิมาข่อยอดรับอดนอนมานั่งสิ
อืม จริง
กินหยังก็บ่ได้แบบนี้คือข่อยหิวมาเนาะข่อยเอาความกินเป็นใหญ่ตอนนี้พี่น้องข่อยอยากหยังข่อยกินข่อยตามใจปากข่อย
อืม เออ การเห็นจะนักวนต้องอดกินที่กันได้แนวมันพิษแสลงนะ
อืม เพราะว่าข่อยได้นี่ค่ะมันเบิดสภาพแล้วคือว่าเบิดสภาพแล้วร่าง
กินปลาแดกบ่ได้เลยพี่นาง
อ่า
อืมข่อยตายถ้าข่อยกินปลาแดกไปข่อยใหญ่น้ำปลาแดกข่อยนะคือตอนนี้นะข่อยเบิดสภาพแล้วคือพี่น้องว่าแหละแซลมอนนี่ต้องระดับแรกก็ต้องลดหุ่นข่อยบ่คอหยังในร่างกายข่อยข่อยอยากมีแต่ว่าอยากลงให้มันลงจากสิบโลเนี่ยก็สิไข่แน่พี่น้องค่ะแต่ว่าสิไปเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาบ่ถ้าแม่นมีเงินก็ก็ยังบ่คันคืออยากเฮ็ด
อ่า อ่า อืม
เอออยากเฮ็ดแนวอื่นมากกว่าพี่น้องอืม
เอาสุดท้ายเนี่ยเขาก็อยากเว่าว่าขอร้องได้บ่ล่ะอย่ามาเปรียบเทียบกันต่อคนเนาะครับเนาะคนเราแต่ละครอบครัวก็ดำเนินชีวิตคนละอย่างน้องเขามักแบบใดเขาก็ไปตามทางชีวิตของเขา
อืม แล้วก็อันว่าข่อยอิจฉาเขานี่
เขาบ่ได้เดือดร้อนไผเด้เขาไปเฮ็ดหยังก็ได้เนาะเขาก็ได้เนาะครับเนาะ
อย่ามาว่าข่อยอิจฉาน้องนี่ป้า
ส่วนเฮาก็บ่ได้เดือดร้อนไผเฮาก็ไปตามทางของเฮาเนาะครับเนาะ
เลิกคิดเลยเด้อคำว่าอิจฉานี่บ่มีในหัว
เออ ต่างคนต่างเดินทางของไผของมัน
บ่มีเลยถ้าเห็นน้องเขาสวยเห็นเขารวยเห็นเขามีเบิดทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ข่อยแฮ่งดีใจข่อยต้องสิไปยืมเขาใส่ <laughs> ยืมพี่ยืมน้องมันใครก็ยืมคนอื่นพี่น้องค่ะ
แม่น เออ <laughs> เอาโอเคพี่น้องบัดนี้ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องข่อยเหลืออีกอันหนึ่ง
เออข่อยสิบอกไว้ให้ซะ
ข่อยเหลืออีกข่อยยัง
เสียงข่อยแหบไว้เขา
อืมเออเสียงแหบอยู่
ยังแหบอยู่บ่เด่น
เออแต่ข่อยเจ้าเว้าไปอันนี้อันอันที่คอมเมนต์หนึ่งว่าเจ้าตัดหัวซะ <laughs> ข่อยเห็นแล้วข่อยอยากหัวเจ้าเว้าไปก็เรื่องตัดหัวนี่คือเว้าแล้ว
บ่เหรอ
เว้าเลยติ
บ่ ถ้าสิตัดถิ่มมันก็บ่มีลมหายใจ
<laughs>
มันก็จะบ่ได้แม่นชาวมนมานั่งเว้านำซุมเจ้าซุมเจ้าก็สิแต่แน่แน่แต่แน่แต่แน่เพราะว่า
เออ เออ มันเป็นคำแนะนำมือติแม่แบบนี้แม่
เออเขาเว้าหยอกกันสิดอกก็สร้าง
เพิ่นเว้าหยอกกันซื่อกันบ่
เออหยอกเว้าอีหลีก็สร้างเนาะมันเป็นไปบ่ได้ดอกสิตัดหัวถิ่มโลดนะ
แม่น ข่อยว่าแล้วข่อยคิดอยู่แล้วน้องมนต์ให้เขา
คนเฮาน่ะถ้าแม่นสิเฮ็ดให้งามน่ะแม่นผู้ให้แบบข่อยนี่ก็เฮ็ดได้งามคือเก่าอย่าสิว่าเฮ็ดให้ตายบ่งามนะถ้าหมอคนใดเฮ็ดบ่งามอย่าสิไปเฮ็ดหมอบ่มีดอกหมอทำศัลยกรรมสิบ่งามน่ะงามเบิดคู่หมอหมอคู่มื้อนี่เพิ่นเก่ง
ข่อยโซข่อยโซใจขาดดิ้นคนเฮาข่อยว่าเงินสร้างความงามให้คนได้เพราะว่าทุกวันนี้มันมีโรงพยาบาลโอ้เขาเรียกอะไรนะคลินิกเสริมสวยความงามนะเนาะ
แม่น แขวเยินก็เฮ็ดให้มันบ่เยิน
ขอแต่ว่า คุณมีเงินไปทำหรือเปล่าแค่นั้นเองเนาะเนาะ
เออ หน้าเบี้ยวก็เฮ็ดให้หน้าตรง
เออ
จากข่อยเบิ่งมาดอกอันนี้เออ
นางมนต์นี่เอาแบบเป็นนางเอกหนังช่องใดๆเลยคันมีเงินนะ
ก็สิบ่ได้คือเก่าแล้วเตี้ย
เอาโค้งโค้งหน้าพี่น้องเบิ่งดีๆโค้งหน้านางมนต์แล้วก็ว่าแม่นโค้งหน้าขี้ไล่ก็ดอกกระเดียเด้
โอ้โหยเมื่อยน้ำเด้เนาะ
เขาก็แค่ไปจกตาออกซะแล้วกันเอาแม่นแม่นเว้าหยอก
ก็คือจังพี่นางว่าล่ะลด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 ความอ้วนอีกจากสิบโล
จกตา ก็ฉันแล้วก็ตัดแมนทิ่มซะคือเพิ่นว่านะตัดหัวทิ่มอืม
เอาโอเคอย่ามาหาเปรียบเทียบกันเนาะอย่ามาหาคิดว่าน้องมนต์สิมาหาอิจฉาน้องนะเขาน้องอายกันไม่แต่เขายินดีกันล่ะ
เออ อะโกย
ข่อยคิดอยู่แล้วในใจเขาว่านางมนต์เฮ็ดเสริมสวยนางมนต์ต้องถือแพะแท้เป็นแพะรับแท้
แพ้ตลอด กูน่ะแพ้ตลอด
เออต้องมาลงแท้ข่อย
ไม่ว่าไปเฮียไหนก็แพ้
ซื้อเลขมันถือคำเว้ย โอเค
ถ้ากูไปลาวคือกันถ้ากูบ่มีข่าวมีของข้ามไปนี่เขาก็จับเบิ่งตั้งน่ะมันได้ยังไป
เออ เออ ทั้งๆที่เฮ็ดคลิปบอกแล้วว่าให้แม่หมอนเอาขนมไปก่อนหน้านั้นน้ำมนต์ซื้อหมดซุบาท
จริง จริงๆแล้วนะเด้อสิเว้าให้ฟังเด้อ
เออ
ศูนย์สี่แปด
หาพี่หาน้องนี่ไม่จำเป็นต้องไปซื้อหรอกถือเงินนะมีเงินนะใส่กระเป๋าไปนี่อยากกินยังไปซื้อซุ่มกันกินนะมันม่วนพี่น้องค่ะ
แม่น
อืม
แม่น
หิ้วไปให้มันหนักเห็นยัง
เออแม่นความเจ้าอีหลี
อืม
เออ
พี่นางเออ
ถือแต่เงินไปเอาจบ
ถือแต่เงินไป
เออ
แม่นครับ
อยากกินหยังสูอยากกินหยังไปหมูกระทะบอชิ้นดาดบอ
อืม
แม่น
สูอยากกินเบียร์บอกกินเหล้าบอไปยกแมนมากกู
แม่น
แม่น
จ่ายอย่างเดียว
อันนี้อันนี้คือของแท้อันนี้
แม่น
อันนี้คือของแท้
คือความจริง
อันหิวอีลุ่มพุ่มพวยเออนอกจากว่าอยู่ลาวมันบ่มีแนวแบบคือตังห้อยแข้งปลาหมึกนู่นนี่นั่นน่ะ
เออ อืม
คือมื้อน่ะข่อยเมื่อน่ะข่อยสิเว้าให้ฟัง
มีอยู่เด้อ ต้องบอกให้หล่อนมีอยู่แต่ว่ามันอาจสิไปหาซื้อหม้องสดๆยาก
แต่
แค่
อันนี้คือ
ว่าเว้า
นั้นเอง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาสิเขาเว้ามือข่อยเมื่อมื้อน่ะเด้อข่อยบ่คิดบ่ฝันว่าข่อยสิได้ข้ามมื้อนั้นอันนี้คือข่อยไปกับแม่ดอนน่ะข่อยไปถามเบิ่งข่อยสิถามตมบอกว่าพาสปอร์ตข่อยหาข้ามได้ละบ่เรื่องของเรื่องน่ะเด้อพี่น้อง
เออ อืม
คือข่อยก็ข้ามบ่ได้เพิ่นก็ต้องปลดล็อกให้ข่อยอยู่ด่านเลยบัตรข่อยน่ะมันติดแบล็คลิสต์มันยังเป็นสีแดง
อืม ติดแดง ติดแดง
มันยังติดแดงอยู่เพิ่นเราติดแบล็คลิสต์แต่พ่อ
เออ เพิ่นเอิ้นแบล็กลิสต์แม่นบ่เอาตามเพิ่นนั่นน่ะเอาตามเพิ่น
ติดแบล็คลิสต์เออเพิ่นก็ถามเพิ่นก็เช็คขึ้นมาข่อยก็เลยว่าเอ้ามันสรุปแล้วบัตรหนูยังข้ามบ่ได้บ่แล้วก็เลยว่ามีใบยังมาจากทางพุ่นบ่เฮาก็ข่อยก็เลยเอาใบให้เพิ่นเพิ่นก็เลยปลดล็อกจากเลขคดีนั่นแหละ
อืมๆมัน
เออเรื่องของเรื่องนั่นนั่นแหละ
เพิ่นเอางานเพิ่นมันเข้าใจเอาจบ
เออคือข่อยยังบ่ได้ตั้งใจว่าสิกลับเลยไปทดลองลงเมืองถ้าเพิ่นกลับบ่ได้ข่อยก็ยังบ่ได้กลับมื้อน่ะค่ะเออบัดนี้ว่ากลับได้เลยข่อยก็เลยขึ้นรถไปเลยกลับไปนำกันเลยเรื่องของเรื่องก็สิบ่ได้ซื้อของไปฝาก
อืมครับ เออ
เออบ่จำเป็นต้องซื้อแต่อยู่บ่ได้ข่อยก็ซื้อฝากเขาตลอดพี่น้องคะเรื่องน้องเรื่องนุ่งเรื่องลูกเรื่องร้านเสื้อผ้าหน้าแพรข่อยพร้อมอยู่แล้ว
เออ อืม
โอเคเนาะค่ะเนาะเข้าใจข่อยเด้อบัดนี้เด้อผู้ให้แม่มก็ตัดแม่มถิ่มซะสวัสดีค่ะ
อืม เออเอา